Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ Samsung Galaxy Tab S6 Lite 2024 แท็บเล็ตจอใหญ่ มี S Pen และสามารถใส่ซิมได้ CPU แรงขึ้น 28% มาในราคาเพียง 12,990 บาทครับ Samsung และเปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่อย่าง Galaxy Tab S6 Lite 2024 อย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยชูจุดเด่นที่จอใหญ่ 10.4 นิ้ว บอดี้โลหะ ดีไซน์เพรียวบาง ตอบโจทย์ทางด้านการทำงานและความบันเทิง จะใช้งานคู่กับปากกา S Pen ได้เต็มระบบ และจะรองรับ Samsung DeX และยังใช้งานโหมดเดสก์ท็อปได้ พร้อมกับลำโพงสเตอริโอที่จูนโดย AKG และยังเสริมความกระหึ่มด้วย Dolby Atmos ครับ โดยจุดเปลี่ยนที่สำคัญของ Galaxy Tab S6 Lite 2024 ที่แตกต่างจากรุ่นเดิมตอนปี 2022 นั่นก็คือการขยับมาใช้ Exynos 1280 ซึ่งจะเป็นชิปเซ็ตเทคโนโลยี 5 นาโนเมตร และจะทำให้ทั้ง CPU และ GPU ส่งพลังมากกว่าเดิมถึง 28% และ 43% ตามลำดับครับ โดยนอกจากนี้ในทางเทคนิคแล้วจะประหยัดแบตเตอรี่ได้มากกว่าเดิมครับ โดย Galaxy Tab S6 Lite 2024 จะให้แบตมาอยู่ที่ 7,040 มิลลิแอมป์และจะรองรับการชาร์จไว 15 วัตต์ โดยทาง Samsung เคลมว่าจะสามารถใช้ดูหนังดูวิดีโอได้ต่อเนื่องถึง 14 ชั่วโมง และรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ One UI 6.1 บน Android 14 ครับ ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดของปัจจุบันตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ โดยนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ Galaxy Tab S6 Lite 2024 นั่นเองครับ มากันที่ราคาและการวางจำหน่ายนะครับ Galaxy Tab S6 Lite 2024 จะเปิดในราคามาที่ 12,990 บาท แต่จะมีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัว หากสั่งซื้อระหว่างวันที่ 11 เมษายน หาวันที่ 30 มิถุนายน 2024 จะได้ราคาพิเศษ โดยจะลดไปเลยทันที 1,000 บาท เหลือเพียงแค่ 11,990 บาทครับ โดยตัวเครื่องจะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 2 สี ได้แก่สีเขียวมิ้นท์ แล้วก็สีเทาเกรย์ครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี